มื้อนี้สิมากินข้าวเที่ยง อยู่ดงกกเผิ้งนะครับ
เขาบอกกันเยี่ยงเนาะมันแกงลงอยู่ในอีนั่นกับมันนั่นน่ะยังเป็นแต่อยากหัว เขาลงไง ใส่สุด
มาเด้อมากินข้าวปลามื้อน่ะ
อืม
มากินข้าวปลาของแซ่บหลายอย่างเลย
อันนั้น
แกง
นี่อย่างไร
แกงไก่
นี่แกงไก่
ต้มไก่
โอ้เป็นแต่แซ่บเด้อครับมื้อนี้ออกมากินข้าวปลา กับแกงอันนี้แกงอย่างคนนะฮ้อนๆ
แกงดอกแค
แกงดอกแค
อัน
ได้กินข้าวก็แล้วมันแล้ว
สาวเขียวสาวเขียวกับนมเมี่ยงเนาะ
หิวแล้วหิวแล้ว
มันเอาผ้ามานุ่งแล้วมันเต้น เมียเป็นไรเนี่ยนะเฮ็ดยังไงเนี่ยเฮ็ดยังไงเนี่ยอยู่ มีสิละแนวกินก็ได้ ม้วนนั่นเด้ ของป้า
เด้อคักขนาดต้มส้ม
นี่เราคอยเป็นต้มส้ม
บ่คืออาหารกรุงเทพเด้อครับอาหารนี่แซ่บเด้อครับ
เออ เดี๋ยวทำเป็นต้มส้ม
อาหารอีสาน
อันโยนอหย่างสาวเขียวกับนมเมี่ยงเนาะ เห็ดแล้วเฮงเห็ดเป็นแต่อยากหัว เบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
นี่จะเป็นแกงดอกแค่แค่แค่ปลาแค่บ้าน นี่ก็แค่ปลา
และปลา
เดี๋ยวป้า อืมหนูเห็นว่ามาอยากออกมาเฮ้ย
อุ้ยผมอำลำหมดนะ ปั่นปั่นไปยิงวะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ เนี่ย